ตินาเชื่อว่าความปลอดภัยควรจะมีให้กับทุกๆคน Pride Month นี้นะคะเป็นเดือนที่เราจะมาฉลองสิทธิเสรีภาพความเท่าเทียมกันสำหรับทุกเพศทุกวัยและก็ทุกกลุ่ม ไม่ว่าคุณจะเป็น เพศไหนอายุเท่าไหร่ หรือว่ากลุ่มไหนก็แล้วแต่ตินาเชื่อว่าทุกคนนะมีสิทธิและก็เสรีภาพเท่าเทียมกันในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง ถ้าจะให้พูดถึงกลุ่ม LGBTQIA+ นะคะตินาคิดว่าสิทธิของเขาเนี่ยเป็นสิทธิที่พวกเราทุกคนควรจะเคารพเป็น human rights นะคะคือสิทธิของมนุษยชน ทุกคนมีสิทธิที่จะได้รับสิทธิ เท่าเทียมกัน ไม่ว่าคุณจะเป็น เพศไหนก็แล้วแต่ คุณจะมีความชอบแบบไหนก็แล้วแต่ เพราะว่าเราต้องยอมรับว่าณปัจจุบันนี้นะคะโลกเรามีความหลากหลายมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะให้เกียรติซึ่งกันและกันในฐานะมนุษย์คนหนึ่งค่ะ ตินาเชื่อว่าความปลอดภัยควรจะมีให้กับทุกๆคนที่อยู่ในสังคมของเรา เพราะต้องยอมรับว่าการที่ ถูกทำร้ายหรือว่า violence ตรงนี้มันไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการทำร้ายร่างกายนะคะ มันสามารถจะเกิดขึ้นได้จากเรื่องของการพูดคำพูด การกระทำหรือว่าการที่เราบูลลี่เขาหรือว่าอะไรเงี้ยอันนี้มันเป็นความรุนแรงอย่างหนึ่งเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะอย่างที่บอกว่ามันไม่ควรที่จะเกิดขึ้นไม่ว่ากับใครก็แล้ว แต่ในฐานะมนุษย์คนหนึ่งนะคะ ทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันค่ะ แล้วก็ควรที่จะถูก ให้เกียรติเคารพในสิทธิของเขาในการตัดสินใจของเขา ในความชอบของเขา ความ เป็นตัวเขาค่ะ